สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 410 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านบนนะครับ ก็วันนี้ก็มีพระเครื่องที่น่าสนใจนะครับ มานำเสนอนะครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเย็นนะครับพอดีว่าไอนะครับ ตอนเมื่อคืนก็กินยาก็เบาไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ วันนี้นะครับ องค์ที่1นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ด้านหลังสวยมากนะครับ เนื้อจะออกมันๆเหมือนพระเปียกตลอดเวลานะครับ เป็นพระที่มีการลงรักปิดทองมานะครับ มีทั้งคราบรักคราบทองนะ คราบรักก็จะดำๆนะครับ คราบทองก็จะติดเป็นทอง ตรงนี้มีมวลสารติดมานะครับ เห็นอยู่นะครับ นี่ครับ <coughs> ตรงนี้ครับ นี่ครับ เม็ดแดงๆอาจจะเป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านที่ผสมเข้ามานะ ส่วนเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่เราต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ถึงต้องมีกล้องนะครับส่องกันนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ สวยนะครับ ทรงสวยนะครับ ทรงสวยได้หนานะครับ แต่ว่าจะเป็นพิมพ์ของช่างหลวงคนไหนนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ <coughs> ลักสวยนะครับ มีรอยแยะตรงนี้นะครับ พระมีน้ำหนักดีนะครับ องค์นี้ผมขอ350นะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ อันนี้ไขขาวขึ้นเต็มเลยนะครับ ไข่ขาว ตรงนี้ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ไข่ขาวๆเนี่ย จะต่างกับคราบแป้งนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาจากเนื้อเองนะครับ ผมเคยเลี่ยมพระไว้องค์หนึ่ง นานแล้วจากองค์ไม่มีอะไรนะ มีตายางด้านหลังเลี่ยมเข้าไปเก็บไว้ได้ประมาณสัก ปี2ปีนะครับ ไอ้ฝ้าไข่พวกนี้ขึ้นมาเต็มเลยนะในพระนะ แล้วตายางก็เลือนหายไปเองนะถ้าเลี่ยมไว้ในกรอบพลาสติกนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกแคลเซียมที่ผุดออกมาจากในเนื้อนะครับ ให้ดูตรงนี้นะ เป็นปื้นเลยนะครับเนี่ย แข็งนะครับเนี่ย ผมดันเนี่ยไม่ออกนะแข็งนะ <coughs> เนื้อนี่เป็นเนื้อของวัดระฆังนะครับ เห็นมวลสารไหมครับเม็ดดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ คราบขาวขึ้นเต็มเลยนะครับ ถ้าเป็นคราบแป้งเนี่ย เวลาเขา ไม่ใช่แป้งคราบ ผงพุทธคุณ ถ้าเป็นผงพุทธคุณที่เขาโรยลงไปบนพิมพ์เพื่อไม่ให้พระติดพิมพ์นะ เขาจะไม่โรยด้านหลังนะครับเขาจะโรยแค่ด้านหน้านะ เวลาเขาโรยด้านหน้าปุ๊บเนี่ย โรยลงไปในบล็อกพิมพ์แล้วเอาเนื้อกดลงไป แล้วก็เอาหลังมาทาบกับกระดานเรายกแม่พิมพ์ขึ้น พระก็จะดูดกับไม้กระดานนะครับ ทำให้เกิดรอยนะครับ เป็นรอยนะครับเนี่ย เกศบัวตูมนี่นะครับ ผมขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นวัดเกศชัยโยนะครับ เป็นพระนอกพิมพ์นะ มีการฝนนะครับ ด้านบนนะครับด้านนี้ นะครับ ด้านหลังก็มีรอยการฝนลางๆนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะรอยฝนลงมานะครับเนี่ย เป็น7ชั้นนะครับ7ชั้นนะครับ เนื้อสวยนะ7ชั้นเขาเรียกพิมพ์นอกพิมพ์นะครับ บางคนเรียกพิมพ์ตลก แต่ก็หายากนะหายากเหมือนกันนะครับ7ชั้นนอกพิมพ์ลึกๆสวยๆอย่างนี้นะครับเนี่ย7ชั้นนอกพิมพ์นี้นะครับผมขอแบ่งนะครับแบ่งเบาๆนะผมขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ นางพญานะครับ ให้ดูใกล้ๆกันนะครับ มวลสารนะครับ พระนางพญานี้นะครับเป็นของ นี่ครับ กุวัดดาวเสด็จ กุวัดดาวเสด็จ โอ้ไม่เห็น สระบุรีนะครับ นี่ครับนี่ชื่อ พระเครื่องสระบุรี นะครับมีหูเหมือนกันนะมีหูนะครับนี่มีหูนะนี่ในรูปมีหูนะครับ นี่ก็มีหูนะครับนี่ สองข้างนะครับ รอยตัดนะครับ เนื้ออย่างกับขุนแผนบ้านกลางเลยนะครับเนี่ย ตัดล่างตัดบนนะครับ กูวัดดาวเสด็จนะครับผมขอ500นะครับ500ทางสระบุรีนะครับ รายการต่อไปนะครับ วันนี้ได้ เนื้อสำริดนะครับเป็นของ หลวงพ่อทองนะครับ หลวงพ่อทับวัดทอง ขออภัยนะครับ ได้มา2องค์นะเนื้อหามันๆเลยนะครับเนี่ย ส่องดูดีๆ ในร่องนี้นะครับจะมี เป็นคล้ายๆตะแกรงอยู่นะครับเนี่ย เป็นตามุ้งปลาตามุ้งเนี่ย แถวนี้มีน่าจะเป็นช่อนะครับ ตัดช่อไปนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ปิดตายันยุ่ง ยันอยู่ตรงน่องนะครับเป็นยันไม่ทราบตัวอะไรนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าได้มา2องค์นะ เนื้อหามันๆนะครับ หลวงพ่อทับวัดทองนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะ ที่ได้มาสององค์นี้เป็นเนื้อสำริด ตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อสวยนะครับ สำริดนี่ผสมหลายอย่างนะ จะมีทองเหลืองประหลอดเงินทองนาค ทองแดงเงี้ยนะครับ ตามร่องมือมีคราบดินติดอยู่นะครับ ยันน่องนะครับของหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ องค์นี้ก็350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ สำริดนะครับ เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับเป็นเนื้อสำริดนะ ไม่ค่อยเห็นนะครับปกติเจอเนื้อชินกับ เนื้อผงคุกลักนะครับแล้วก็เนื้อผงนะ เนื้อผงกับเนื้อสำริดนี่จะไม่ค่อยเห็นนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับเนื้อสำริดนะครับตกแตกอย่างเดียวนะครับรายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ เป็นพิมพ์รัศมีนะครับข้าง เขาเรียกพิมพ์รัศมีนะครับนั่งบัว ข้างขีดนะครับ <coughs> รอยล่อมานะครับ อ๋อนี่เห็นชัดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ตำหนิอะไรนะ แต่ว่าเป็นรอยถักลวดนะครับเนี่ย ถักลวดใช้ เป็นหลังยันนะครับ ถักลวดใช้นะครับเนี่ย อ๋อ นานๆจะเจอนะครับ พิมพ์นี้ที่เป็นหลังยันนานๆจะเจอนะครับนี่ องค์เล็กนะครับ หลวงปู่ศุของค์นี้นะครับผมขอ500นะครับ500พร้อมส่งนะสภาพใช้นะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่ศุขเหมือนกันนะครับ บัวเล็บช้างนะครับข้างอุ นี่ครับด้านหลังนะ มีจานนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชิน องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พอดีได้หลวงปู่บุญมา2องค์นะ ดูเนื้อนะครับย่นเลยนะ ย่นมาเลยเชียว เป็นพระสภาพใช้นะครับ หล่อช่อมาด้านบนนะ ตะเข็บข้าง พระหลวงปู่บุญเนี่ย เป็นเนื้อไม้กระพัดเนี่ยครับ องค์นี้เอา350นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นพระผงนะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะผมไม่ทราบที่นะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดรู้นะครับ ก็ แบ่งไปได้นะครับ ผมไม่ทราบที่จริงๆแต่ว่าเนื้อเก่าเป็นผงคุกลักเนี่ย ลักด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ เอาเบาๆนะครับเอาเบาๆแล้วกันผมขอสัก250นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับไม้แกะ แล้วลงรักลงชาติมาแล้วก็มีทองแปะมาตรงนี้นะ นี่ ปิดตาเก่านะครับ เป็นรูปไม้แกะนะผมดูเป็นหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ ลงรักเก่ามานะครับ สวยนะครับนี่ ตอนแรกที่ผมซื้อมาผมเห็นนอนอยู่งี้ จากเจ้าของนะครับนอนอยู่งี้ผมคิดว่าเอ้าประหลัดขิกซะมั่ง พอจับมันดูไปพิจารณาดูไปดูมาเอ้าเป็นพระปิดตานะครับ เป็นของหลวงปู่บุญเลยนะครับเนี่ย อาจารย์ที่ทำไม้แกะก็จะมีหลวงปู่บุญกับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะที่เป็นพระปิดตาชอบทำเป็นไม้นะครับ ในยุคเก่าๆนะครับ นี่ ไม้แกะแล้วเบามากนะผมดูเป็นไม้ลักนะ ไม้ลักก็จะเป็นไม้ที่แบบเป็นไม้มงคลนะครับ องค์นี้ผมขอ500นะครับพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ เหรียญนะครับ หลวงพ่อคง สุวรรณโนนะครับ วัดวังสับปะรดนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นเหรียญ น่าจะเป็นนวะหรือเปล่าครับแบบนี้ นั่ง บนซุ้มนะครับ ผมไม่ได้เซิร์ชดูนะว่าเป็นรุ่นอะไรนะ ผมรู้ว่ายันแบบนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อคงนะครับ หลวงพ่อคงนี้ผมขอ500นะครับ500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่เจือนะครับ แบบนี้นะ วัดกลางบางแก้วนะครับเลี่ยมเก่ามาแล้วหลายปีนะครับ เป็นพระพิมพ์สมาธินะครับ ปกโพสมาธินะครับ หลวงปู่เจือนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เลี่ยมเห็นข้างเลยนะครับ หลวงปู่เจือนี่ผมขอ350นะครับ อ๋อขออภัยนะครับขออภัย ผมเอา250แล้วกัน โมติชิน คำว่า350มากนะครับ ขอ250นะครับพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ด้านบนนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ